ค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Wiphavan Wi นะคะ จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินเลียบถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์นะคะ ซึ่งอยู่ที่ขามทะเลสอค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแหม่มจะพา ข้าม barrier ไป <laughs>
Barrier นะคะ น้องแหม่มข้าม Barrier ให้ดูหน่อยค่ะ
กระโดดเลยได้ไหมไม่ได้อันนี้นะคะคือเขายังไม่ได้เปิดใช้แบบเป็นทางการนะคะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวแหม่มให้ดูฝั่งนู้นก่อนดีกว่า ฝั่งนู้นนะคะก็คือจะเป็นถนน 2068 นะคะ เส้นนั้นเป็น
ใช่ครับ
2068 แล้วก็เราก็เข้ามาตรงนี้ แต่ว่าที่ดินที่เราขายอยู่เนี่ยจะอยู่ติดกับถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์นะคะ
นี่ครับ เส้นนี้เลย
ซึ่ง ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดใช้แบบเป็นทางการนะคะ แหม่มก็เลยจะต้องพาเข้าซอยตรงนี้นิดนึงนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ได้ครับ
ใช่ เดี๋ยวพามาเลยตรงนี้ นี่นะคะ เราก็เข้ามาที่ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์แล้วนะคะ
ได้ครับผม
ตรงนี้นะคะจะเป็นถนนคู่ขนาน แต่ว่ายังไม่ถึงที่ดิน เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกนะคะ ประมาณ 100 เมตรกว่าๆนะคะ
ครับ จากจุดนี้ถึงแปลงที่ดินนะครับ ก็ประมาณ100กว่าเมตรใช่ไหมครับคุณแหม่ม
ใช่ค่ะ
ว้าว
จะอยู่ตรงนู้นเลย เห็นต้นกล้วยไหมคะ
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ
อันนั้นคือจะเป็นต้นกล้วยก็จะเป็นแนวที่ดินแปลงนี้ที่เราขาย
เอ็นมีรถวิ่งนะคะน้องแหม่ม
ใช่ เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่ไปวิ่งคะพี่นัท
นี่ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ
ใช่ค่ะ
สาย M6 นะครับ ก็ยังมีรถวิ่งได้อยู่นี่ค่ะน้องแหม่ม แต่เมื่อกี้เขาเขียนไว้ว่าเขาปิดอยู่นี่คะ
ใช่ เขาปิดตรงนี้
ตรงไม่ได้ปิดเหรอคะ
ใช่ ตรงนู้นเหมือนไม่แน่ใจ เข้าได้เฉพาะบางเส้นทาง
<laughs> โอ้ค่ะ
นู่นไง มอเตอร์ไซค์เขายังมาเลย
เนื่องจากว่าเขายังไม่เปิดทำเป็นสาธารณะเต็มรูปแบบนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็อาจจะวิ่งได้เฉพาะ ชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ
ใช่ ใช่ ที่เขาแบบ
ไปบ้านเขาอะไรประมาณนี้
ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แหม่มกำลังจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมที่ดิน 9 ไร่ 2 งาน 75 ตารางวานะคะ ซึ่งจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือ
ว้าว
ติดถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ขามทะเลสอนะคะ แปลงนี้นะคะจะมีหน้ากว้างมากๆเลย
ครับผม ใช่ครับหน้ากว้างมากนะครับ
ใช่หน้ากว้างมากๆอ๋อ
แปลงนี้นะครับ ติดถนนสาธารณประโยชน์ตั้ง4ด้านนะครับผม
โอ้โห เยอะมากๆเลย
ใช่ครับ รูปแปลงนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสวยงามนะครับแปลงนี้เหมาะทำอะไรคะ
ค่ะค่ะ
น้องแหม่มรู้ไหมคะ
แปลงนี้นะคะ แหม่มคิดว่านะคะ เหมาะกับทำโกดังสินค้า คลังสินค้านะคะ หรือจะเป็นโรงงานเล็กๆ หรืออะไรได้หมดเลยนะคะ
ใช่ครับ mini factory ก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ mini factory
เพราะอะไรรู้ไหม ทำไมถึงทำได้นะครับโกดังสินค้าได้
เพราะว่าอะไรคะ
เนื่องจากว่าณจุดนี้นะครับ อยู่ใกล้ทางขึ้นลงนะครับหรือด่านเก็บเงินนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ของมอเตอร์เวย์นะครับ สาย M6 นะครับ
ค่ะ
กรุงเทพ
ช่วงขามทะเลสอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บางปะอิน นครราชสีมานะครับ ช่วงขามทะเลสอนะครับผม
ค่ะ อ่าฮะ
สะดวกสบายมากเลยห่างจากตัวแปลงที่ดินนะครับประมาณกี่โลครับ
แปลงที่ดินห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ขามทะเลสอ 1.5 กิโลเมตร
ว้าวใกล้มากเลยนะครับ
ใช่แล้ว
น้องแหม่มคะ
ค่ะ
นึกถึงสมัยเด็กไหมคะต้นอะไร
ต้นหูกวางอุ้ยพี่นัทคิดเหมือนเขาเลยถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs> นี่ต้นหูกวางนะคะ
ใช่
หาดูยากแล้วนะครับ
อันนี้แบบคิดถึงใช่ค่ะคิดถึงช่วงตอนเป็นเด็กนักเรียนประถมนะคะเดี๋ยวแบมขอถ่ายรูปกับต้นหูกวางหน่อยทำไมพี่นัทคิดเหมือนเขาเลย
เพราะว่าพี่ตอนเด็กๆนะครับพี่จะเอามาเผาไฟนะครับ
ที่โรงเรียนก็จะมี เผาไฟทำไมอะ
แล้วก็เอาหินทุบๆนะครับ
เพื่อ
กินเม็ดข้างในมันเหมือนอัลมอนด์มากค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่นัท อันนี้นะคะจะเป็นต้นหูกวางแต่ยังไม่ถึงที่เราเดี๋ยวพาเดินไปต่ออีกนะคะอันนี้เมื่อกี้แบบก็คิดในใจเหมือนกันแล้วพี่นัทก็พูดมาก็คือพอเห็นต้นหูกวางแล้วคิดถึงที่โรงเรียน
ยังไม่ถึงนะครับ นะครับ
เราก็จะมีต้นหูกวาง
สมัยเด็กๆนะครับ ลูกของต้นหูกวางนะครับ จะมีรสอร่อยมากเลยนะครับเอาเผาไฟนะครับ
กินได้เหรอ ค่ะ
แล้วก็ทุบเอาเม็ดข้างในออกมา1เม็ดจะกินได้ทั้งหมด4อันนะครับมี 4อันข้างใน
ค่ะ ค่ะ โอ้ยพี่นัทเคยกิน
เหมือนถั่วเลยนะครับ
เหรอ
ก็ตอนเด็กๆนะครับมีตังบาทหนึ่งนะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีสมัยพี่นะครับมันเป็นตั๋วโรงเรียนนะครับตั๋วโรงเรียนก็คือไม่ต้องพกตังไปนะครับแต่นี้มีตังบาทหนึ่งจะซื้ออะไรก็เสียดายนะครับ
ค่ะ เออ อะฮะ เหรอคะ ค่ะ อะฮะ
กินนี่กันเลย
<laughs> อ๋อแบบเคยกินกระบกนะพี่นะแต่อันนี้แบบไม่เคยกินโอเค
<laughs> โอ้ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวแหม่มพาไปดูแต่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะ ด้านข้างแปลงที่ดินนะคะแล้วก็จะมีน้ำไฟฟ้าแล้วมีไฟฟ้าและแน่นอนนะคะ
นี่ครับ
แล้วก็ต้องมีน้ำแน่ๆเลยเพราะว่ามีแท้งน้ำ
ใช่ครับผม
ประมาณนี้เดี๋ยวแหม่มเข้าพาไปชมนิดนึงนะคะจะเป็น ถนนสาธารณะติดกับที่ดินแปลงที่เราขาย9ไร่2งาน75ตารางวาค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ
ก็เราเดินอยู่ตรงด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับเข้ามาถึงถนนสาธารณประโยชน์ด้านในแปลงที่ดินนะครับผม
ใช่ค่ะ
ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกว้างคูณยาวนะครับ ติดสาธารณประโยชน์รอบด้านนะครับผม
ใช่แล้ว พี่นัทถ่ายรูปให้แหม่มด้วย
นี่ครับ
นี่จะเป็นข้างในแปลงที่ดินจะมีต้นกล้วยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีต้นปาล์มด้วยตรงนี้มีสิ่งปลูกสร้างหนึ่งหลังนะคะเป็นเหมือนอาคารเป็นโรงเรือนอะไรประมาณนี้หรือว่าที่เก็บของนะคะและตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะอันนี้ก็คือแบบติดกับแปลงนี้เลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะจะแตกต่างจากแปลงอื่นๆที่แหม่มพาไปชมนะคะเพราะว่าแปลงนี้จะเป็นทำเลธุรกิจด้วยนะคะเป็นทำเลธุรกิจสามารถทำเป็นโกดังเป็นคลังสินค้าหรือเป็น mini factory ได้เลยนะคะใช่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
ครับ
เลียบกับถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ก็คือตรงนี้ เนี่ยค่ะยาวไปนู่นเลยนะคะเดี๋ยวแบมพาเดินไป
ว้าว
แล้วก็ ของเรานะคะ นอกจากแปลงนี้นะคะ ยังมีฝั่งตรงข้ามด้วยอีก 22 ไร่ 1 งาน 13 ตารางวา
ใช่ครับถ้าลูกค้าท่านใดบอกว่าแปลงนี้ยังเล็กอยู่นะครับอยากที่จะขยายนะครับธุรกิจไปนะครับด้านฝั่งตรงข้ามนะครับก็มีอีก22ไร่นะครับตรงข้ามกับแปลงนี้เลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ เล็กไป ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ตรงข้ามเลย เพราะว่าถนนมอเตอร์เวย์มาผ่าที่ของทางเจ้าของที่
<chuckles> ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยต้องแยกเป็น2แปลงประมาณนั้น
ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็ทีนี้ก็สามารถนะครับ ทำธุรกิจต่างๆได้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโกดังโรงงาน mini factory นะครับหรือศูนย์กระจายสินค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
สะดวกสบายมากเลยนะครับใช้
ใช่
เส้นทางของ M6 นะครับหรือมอเตอร์เวย์นะครับบางปะอินนครราชสีมานะครับเดินทางระหว่างกรุงเทพนครราชสีมาครับเดี๋ยวนี้นะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเอ้ย1 ชั่วโมงครึ่งก็น่าจะถึงแล้วนะคะ
อ๋อ ใช่ แต่เขายังไม่ได้เปิดใช้แบบเป็นทางการ
ยังไม่เปิดใช้เป็นทางการนะคะ
ใช่แล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็น ที่ดินที่เราขายนะคะ ก็คือแปลงนี้เลยนะคะ หากสนใจนะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลาที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะ หรือจะแอดไลน์ ID 063-841-2188 นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ ที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ แล้วก็จะเป็นช่อง YouTube ช่องหลักนะคะ ของแหม่มชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ สามารถกดถูกใจกด ติดตามกด Subscribe ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่อง Wiphavan Wi ด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจที่ดินแปลงไหนๆนะคะ หรือว่าอยากได้ที่ดินการเกษตรที่ไร่ที่นาที่สวนนะคะ หลายจังหวัดของเรามีนำเสนอลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ก็จะเป็นโคราช ไม่ว่าจะเป็นโคราช พะเยา อุดร ชัยภูมินะคะ อันนี้เป็นที่การเกษตรนะคะ แล้วก็แปลงอื่นๆก็คือมีให้เลือกเยอะมากๆเลยที่จะได้เป็นเจ้าของทรัพย์สวยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับและติดตามชมคลิปต่อไปของเรานะครับผม
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ